ครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Night Safari นะครับ ก็อันนี้เป็นรายการสัตว์โลกน่ารัก อี พี ที่สองอะเนื่องจากมีคนเรียกร้องแล้วก็นี่เราได้ mission จากทางทางอ่าสอะไรนะเออสถานีใหญ่ของ เอส เอส พี ก็บอกว่าให้มาทำ mission ตามนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นงูงูอะไรวะงูหลามทอง เดี๋ยวงูหลามงูหลามทองแล้วทำไมมันสีขาวอะมันไม่เข้าใจคนตั้งชื่ออะช่างมันเถอะครับ
คาปิบาร่าเปล่า
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอะเพื่อน
เม่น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 
ไม่เห็นเหรอโหไม่ไม่เห็นเลย ตัวใหญ่
มันขาวอีเว้ย
อย่านะกูลงนะ ครับภารกิจแรกของเราเขาบอกว่าให้ถ่ายภารกิจแรกครับเขาให้ถ่ายรูปกับจระเข้เนี่ยครับจระเข้
เริ่ม กดไหน
ตากล้องไม่ไม่เรื่องเหี้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ และคุณเผือก ไม่เห็นมีเผือกเลยมีแต่มัน
ก็มันสีเผือกไงเหี้ย
ไม่ใช่ ก็นั่นแหละมันไหมล่ะ มันสีเผือก อืมโอ้โหเขากำลังจ้องตัวอะไร จ้องตัวอะไรครับโอ้ยเต่าเต่าไม่วิ่งหนีเฮ้ยเฮ้ยทำไมเต่ามันเดินเร็วไหนบอกว่าเต่ามันวิ่งช้า
หอยทากทอง
เฮ้ยดูดีเต่าหน่อยน่ารักเฮ้ยลงลงไปจับเอามาโต้มันได้ไหมเนี่ยทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ มันจระเข้เผือกเหรอหวัดดี แม่งโคตรเงียบเลยนิ่งไม่บอกนึกว่าจระเข้นะเนี่ยเอาละแล้วก็มาอยู่ข้างบนนี้ครับเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะอ๋อเจอแล้วครับนู่นครับ มันคือเสือนอนอยู่
เสือ
ไอ้ไอ้นี้แม่งอะไรตลอดเลยโอ้อ่าไอ้นี้จะเป็นตะโขงเจอได้บนโลกใบนี้ใช่ไหม
ตะโขง
เนี่ยเอาไม้กวาดนี้เขาแบบว่าเอาไปยื่นกวาดทำความสะอาด <laughs> เนี่ยโอ้โหว่าไปเลย <laughs> มันมีขี่ม้าด้วยอ่ะมันไม่มีม้ามันจะเอามาจากไหนอ่ะม้ากันกล้วยเหรอมึงบ้าปะเนี่ยมันมันเป็นสมเสร็จใช่ไหม
เสร็จเป็น
ไหนวะไม่เห็นมีสักสมเสร็จเลย
สมเสร็จเป็นเพียง
ไหนวะไม่ไม่ไม่เห็นมีสักเศษเลยครับอ๋อนี่พี่ช้างเป็นคนเจอครับอยู่ไหนอะเฮ้ยมันอะไรอะมันมันนอนตายห่าอยู่ตรงนั้นเหรอ
ยังว่ายน้ำเล่นอยู่เลยนะขี้อยู่เลยนะ
เฮ้ยช้างหน้าเหมือนมึงเลย
โอ้ยมึงเล่นกูอีกอีตื้อกลับห้องกูตื้อ
อ่าปล่อยปล่อยแม่ง <laughs> ไม่เอาเอามือฉีดน้ำไม่ฉีด <laughs> เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> โอ้อ่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องไม่เคยเห็นสัตว์นี้นะครับมันคือไก่ ไก่ <laughs> มันคือไก่
มันเดินตัว
อ่านี่ไงหมานี่ไงแต่ว่าเราจะไม่ขี่
ไอ้เหี้ย
ไก่ครับไก่
เห็นอะไรไหมโกซิม
โก้ได้ป่ะเฮ้ยทำไมเป็น Goat Simulator ที่แบบสุดยอดเลยนะมันโชว์ออกมาพังหมด อ่านี่ก็คือนกฟลามิงโก้ ไม่รู้ทำไมมันต้องยืนขาเดียวด้วยเนาะ
ถามมาดิเฮ้ยมึงทำไม
เฮ้ยทำไมยืนขาเดียววะ ถามละ ไม่ตอบยิงเออช่างมันเถอะ
ห้ามแย่เหี้ยอะไรไม่รู้ตัว
อะไรเนี่ย คำ <laughs> เอาใหญ่ยี่อะไรไม่รู้อ่าเขาบอกว่าห้ามเข้าใกล้สัตว์เป็นสัตว์อันตรายปะ ห้ามใช้แฟลชด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะ
ที่ไหนอ่ะ เห็นไหม
นู่นนู่น
มันคืออะไร
บนขวานู่น
อ๋อข้างบนอ่ะนะ
ทำไมต้องอยู่ในที่มืดวะ
ตัวอะไร
ตัวเดียวอ่ะ
เสือลายเมฆ
เสือเหรอ
สัตว์ใกล้สูญพันธุ์
ถ้าทุบไอ้เหี้ยนี่แตกอ่ะมันออกมา
โอ้โหแม่งก็ไม่เห็นเนี่ยอ่ามันก็เหมือนเป็นสัตว์กลางคืนชนิดหนึ่งใช่ป่ะ
ต้องเรียกตรงนี้
มึงต้องเข้าไป
นี่เราก็เดินต่อไม่ดูตัวอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร
ส่วนอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีตัวอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
นั่นไง
เขาดูอะไรกัน
นั่นไงนะเห็นไหม น่าตัวนั้นน่ะเห็นปะ
เห็นหมี เห็นหมี <laughs> นี่ไง
ตลอดชีวิตไหนวะ
หมีเฮ้ยเห็นหมีไหมเพื่อนเห็นหมีไหม
นี่นี่คนตีแล้วสัตว์
เออ ใครก็รู้ว่ากูตีนไอ้บ้า
<laughs> ไหนวะ เฮ้ยแล้วหมีมันอยู่ไหนวะ
อยู่ต้นไม้
ไหนอะ เอา เอามึงหา <laughs> เฮ้ยหาจริงด้วย เอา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 เข้าไปเอาเข้าไปเอามีมีอะไรมึงหาเอาหาเข้าไป <laughs> เฮ้ยช่างมันเถอะเราเราไม่เจอมันนะ เอามึง
ต้นไหนอ่ะ
มึงจะหาให้ได้ใช่ไหม
เออ
เอา เอาไม่พอใจปีนเข้าไปหาได้
ทุย
อ่า อ่าเราก็มาถึงโซนสัตว์อะไรไม่รู้นะ
พาราเคิล
พาราเคิล
เฮ้ยโคตรเท่อะ
What this is
มันเท่ว่ะ
ใช่เลยอ่ะ
เฮ้ยไปกันดิ
มีตัวเดียวเองเหรอ
เออ
อ๋อ
กล้องแม่ง
แขนมันนี่เฮ้ย
เขาเรียกว่าตัวคาราเคิล
ทำสารคดีใช่ไหม
คาราเคิลทำสารคดีอยู่กับลังอ่านตอนสองอยู่เนี่ย
อะไรมัน
แล้วนี่ตัวอะไรอะ เชอร์วอล เหมือนแมวบ้านเราเลย เหมือนแมวบ้านเรา
อ่ามันเป็นไรอย่างงี้เหรอ
คิดยังไงเหมือนแมวบ้านเราอะ
Survivor
เอามันมาแล้วก็ไปเราจะไม่อยู่ใกล้มัน
เดี๋ยวดำอยู่นู่นใต้น้ำด้วย
นี่ครับตะภาพไต้หวันทำไมต้องไต้หวันด้วยอ่ะ อยู่ไหนเจอแต่ขี้โค
สภาพ
ในน้ำด้วยตะภาพมันต้องอยู่ในน้ำไม่พอใจปีนดูเลย
ยังไง
ไหน
นะ
ไหน
<laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ย ทักสนิทสดีด้วยว่ามันมี อ่า
โอ้
เสียชื่อเลย
นี่กับเมย์
เอาละเอามุ่งดูเสือ
แล้ว
อุ้ยเฮีย เฮีย ตกใจ มันคืออะไรอ่ะ ปลาเหรอ
เอาอีกไหม
น่าโหเสียงแสบดาบ
เขาไปกันหมดแล้วอะ
เสียงเหมือนอะไรสักอย่าง
กูว่าถ้าแหย่นิ้วไปแม่งงับ
อ่าที่มึงสบายใจเออ
หนัก
อืม สนุกไหม เออเอาเข้าไป เอามาอีกตัวแล้วเอา กินปลา
ให้อาหารได้เหรอ
ให้ได้
มึงซื้อหกให้กูไหม
นี่ก็คือการให้อาหารของตัวดาก
เฮ้ยอย่าร้องอย่าร้อง
ให้ฝั่งนี้ให้ฝั่งเหมือนมันแยกกันว่ะ
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันร้องอย่างนี้วะ แก่แล้วเปล่า
เอาใช่ แล้วไอ้นี่ก็อดดิ ไอ้นี่ก็อดดิเฮ้ยมึงให้มาหน่อยมึงให้มาหน่อยมันอด อ่า มันอดมันอดให้มันหน่อยให้มันหน่อย โอ้โห
เฮ้ย เอ้า
กระโดดเลยอะ
ไม่ได้มีความน่ารักเลย
โอ้โห ลากไปกินในหนามไหม เกี่ยวหัวเลย มันคือเสือปลาเหรอ
อยู่นู่นเปล่าข้างในกรงเปล่าคงไม่ปล่อยมั้ง
อ๋อสงสัยอยู่ในน้ำไงเสือปลา
บ้ามีน้ำเหรอ
ก็มันเป็นเสือปลาไง
โอ้จัดให้นะ
นี่อะไรเนี่ยหมีขอใช่ป่ะ
หมอดำดำ
หมอ ไม่ต้องขวนหมีขอ เฮ้ยอยู่ตรงนู้นไม่เห็นอะ เหมือนเหมือนให้เรามาดูแค่กรงสัตว์หรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ่าครับและโซนต่อไปก็เป็นของกรงนกครับ เข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไร โอ้โหทำไมมันหลายชั้นอือหือ อือหือเอาเอาไป โอ้โหยังรู้
ขึ้นบนหรือนี่ ขึ้นบนหรือว่าไง
แล้วแต่ อ่านะครับเรากำลังจะขึ้นมาข้างบนดูดูวิว เฮ้ยอะไรขี้นกอ๋อไม่ใช่ระแวงระแวง
โอ้
เฮ้ยสวยดีว่ะ มึงก็หลบดีกูจะถ่ายวิว เฮ้ยนี่นกอะไรอ่ะ
นั่นนกอะไรอ่ะทำไมไม่มีปีก
เฮ้ยเราน้ำไปฉีดมันทำไม
ตาย
นี่นกแก้วนกแก้ว ช้างนี่ไงนกแก้วให้อาหารได้นะเนี่ยนกแก้ว ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไม่ใช่นกไอ้นั่นมันกระต่าย
นก
นกอะไรใต้นั่นมันกระต่าย
รู้แล้วมันหมา
เอาจะย้ำชื่อแม่มึงทำไม
ไม่เกี่ยว
นี่ครับไก่ฟ้า มันฟ้าตรงไหนอ่ะมันสีขาวดำอ่ะ
ไปไหน นกซะหน่อย
เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
เหลือง
อันนี้ครับกรงเสือไฟแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรที่เป็นไฟสักอย่างเลย ไม่แน่ว่าไฟอาจจะเสีย เสือเลยไม่มาเกี่ยวไหม อะไรเนี่ยเหมือนจิงโจ้ เหมือนจิงโจ้
เยี่ยมึงเอา
เฮ้ยนี่ไงตัวคาปิบาร่า
เหยื่ออนาคอนดา
อันนี้เป็นนักพากย์ร่วมของเรานะครับคุณช้าง คือคลิปเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครทนดูได้ก็ดูถ้าใครทนดูไม่ได้ก็ปิดไปเลยครับไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องไลค์ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาสัมภาษณ์
<laughs> อะไรอะไร
นอกจาก เมียแคท
เฮ้ยน่ารักเมียแคท
เมียเมียแคทคือเมียแมวนะถุย
เมียแมวอีคิดได้ไงเฮ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
ตัวเล็กมัน
เฮ้ยน่ากินอะตัวมันเล็ก
เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงนะครับในแอฟริกา
หน้าแบบหลงป่าแล้วเจอมาเสียบ เสียบไม้ย่าง ตัวนิดเดียว เฮ้ยอันนี้อะไรมันอยู่ตรงปะเหยี่ยวลุงเหยี่ยวดำไอ้อันนี้คือเหยี่ยวเหยี่ยวลุงเอ้ยเหยี่ยวลุงใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
เหี่ยวลุง เออ
อ่านี่ครับแล้วก็เจอกับกรงนกเงือก
อยากเจอมากที่สุดครับนกเงือก
เราก็ว่าขนาดมันถูกแล้วแหละ หัวใครวะเนี่ย
นกกระเรียนเหรออ๋ออยู่นู้นเฮ้ยหัวฟูฟูอ่ะเหมือนไอน์สไตน์เลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
นั่นผมงอก
<laughs> มาแล้วพระเอกสุดหล่อ่
นี
อย่างเท่อย่างเท่
คล้ายๆแรคคูน
เฮ้ยทำไมมันต้องมายืนแบบบังไฟ มันมาเก๊กให้เราถ่ายป่ะ บายบายลูก เอาแล้วตัวต่อไป
นี่ เป็นอีกฟ็อกนะนั่นไงว่าแล้ว
ไม่ไงอย่างเท่อะ กล้องมองไม่เห็นได้ว่ามันเป็นจิ้งจอกหูยาวๆน้องตัว
หูใหญ่ พอจากบราซิลนะ
จากบราซิลอ่ะ
เวเนซุเอลา
แน่ใจ
เออ
แง่น่ารักแง่เอางงอะไรเอางงงงงง
เยี่ยมมือพยามารบังกูอีก
โอ้ยฮิปโป โอ้ยปากเหม็น
ฮิปโปโอ้โหเฮ้ยทำไมหัวมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวมันหลบบ้านดูโลกหลอกลงไป
สัตว์ที่อันตรายที่สุดในแอฟริกา
เอาที่มึงสบายใจเพราะว่าปากเหมือนรอกินอะไรสักอย่างวะ ครับสมเสร็จบราซิลนะครับผม
สัตว์โบราณ นี่คือสวนสัตว์บราซิล
ไม่รายการนี้ไม่มีอะไรนอกจากส่องสัตว์แล้วก็บ่นไป บอกไปเมื่อสิบเอ้ยเมื่อห้านาทีที่แล้วบอกว่าถ้าไม่อยากดูก็ปิดได้เลยครับรายการนี้
ตู่ทำไมวะ
นี่ครับวิธีการไล่นกให้ออกมาไหม
ออกมา
มาดิ
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิมา
สงกรานต์ต้อนรับสงกรานต์เลย
มามาสิมาสิ
โหลดใส่แน่
เนี่ย
มันจะสลัดขนใส่
จะสลัด
พี่ฉีดดิพี่ฉีดดิ
ไหมอ่ะ เออว่ะ
เฮ้ยมันเม่นนะเว้ย
เออมันอยู่ใกล้ขนาดนั้นมันต้องอยู่ใกล้ๆก่อน
มันเม่นนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันหันหลังแล้วว่ะ
มันก็มันจะออกมา หลังแล้วมันจะเตรียมย่องมึงสุดแล้วแล้วพี่หญิง
มันจะข้างหลังมันอยู่ตรงนั้นอะ
มันกลัวสุ
ไปแล้วไปแล้ว
ห้างให้ อาหารสัตว์
What is it
ช้าง ตัวอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเสือ
อะไรอ่ะ
กู
อ๋อเสือที่อยู่ข้างบนข้างบนนั้นใช่ป่ะ
ไหนไหน ให้หวัดดีอู้ตัวเบลเล่เบลเล่ทำมาต่อโค อะไรอ่ะเสือ
ทำไมต้องคุยพร้อมกันนะ
ห้ามใช้ ตัวมันใหญ่ไง
ไม่
ไหนอ่ะ นั่นไง
เอาเอาเข้าไป
แล้วมีอันนั้นมันดำเนี่ย
เออยังไงเนี่ย
บายบายเสือ
กระรอกด้วยนะ
ลิงกระรอก
ลง
ลิงกระรอกอ๋อตัวเล็กเหมือนกระรอก
มึงจะเป็นลิงหรือมึงจะเป็นกระรอก
ผมไม่พออ่ะเดี๋ยวเสือไว้
จะเป็นกระจงหรือจะเป็นหนู อะไรกระจงหนู
ในพงเออตกลงมึงเป็นกระจงหรือมึงจะเป็นหนู
ไอ้พง
มึงปรึกษาตัวเองก่อน
อ่า เอาที่พี่สบายใจครับ
เอา เอ้ย ไอ้เพื่อนวันพรุ่งนี้ก็จะวันสงกรานต์แล้วนะ
ทำไมอะลงน้ำเหรอเออลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยคุยกันเลย
ถ่ายรูปเหรอ
เออถ่ายรูป ถ่ายได้ยัง
เออสองรูป
เฮ้ยอย่ามึงมึงอย่าบอกไปกดหยุดอัดเฮ้ยมึงกดอัดวิดีโอทำไม ตัดต่อเหรออันนี้เป็นรายการสดไม่มีโปรแกรมตัดต่อนะเนื่องจากเรามาประเทศเชียงใหม่ใช่ป่ะ นี่มีลานแสดงเสือด้วยนะ
น่าจะมาตอนกลางคืนอ่ะ
เฮ้ยมาตอนเย็นบรรยากาศดีเหมือนกันเนาะที่เนี่ย
แม่น้ำเห็นทะเลสาบอันกว้างใหญ่หรือไม่
ได้เวลาแล้วล่ะ
แม่น้ำ ต้นนาที
หาให้หน่อยดิ
แป๊บแป๊บ อ่าไม่เฮ้ยอันนี้มาถึงข้างบนแล้วใช่ไหมมีมีรถสวนสัตว์อยู่อ่า
เราไม่ใช่ไง
ปกติเดินเข้าเดินทางนี้ได้เนาะ นะครับแล้วเราก็เดินมาถึงห้องรับรองอย่างบอกว่าสวยมากครับ สวยมาก ก็ตรงที่เรามากินข้าวกันวันแรกใช่ป่ะ รู้สึกว่าวันนี้เขาจะมีการแสดงจัดโชว์ตอนกลางคืนด้วยซึ่งซึ่งไม่ก็โชว์ทุกวันนะครับ ใครจะมาก็มานะใครไม่มาก็ไม่ต้องมาเอองง เนี่ยตอนเย็นฝูง Peoples ก็จะออกมาดูการแสดงนะเขาจะเตรียมไว้ตอนกลางคืนใช่ป่ะ
มีร้านอาหารด้วยดูบอลก็ได้หมด
ดูบอลก็ได้ ไม่เกี่ยวเนี่ยเขามารอดูการแสดงตอนกลางคืน
โอเคคอนเสิร์ต การแสดง
ไอเนี่ยจะเป็นเวทีให้นายแบบ ขึ้นขึ้นไปข้างบนไงอะไรนะ
มีไม่จับ
ใครอะ เกิดอะไรขึ้น
จับมิน
จับเม่นเฮ้ยช่างมันเถอะครับเฮ้ยเข้าไปไหมไม่เข้า
ไม่เขา
เนี่ยเขาให้นายปีนขึ้นไปแล้วก็ชูสองแขนแล้วบอกฮ่าเชลชัวอุยอ มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ นะครับตอนเย็นก็จะเริ่มโชว์น้ำพุกันละอ่า ส่วนโซนนี้นะครับมันจะเหมือนแบบเป็นโซนกิจกรรมใช่ป่ะ เนี่ยมีเต่า
ขี่เต่าขี่
ขี่เต่า <laughs> ขี่เต่าลองขี่ดิ
ขี่นู่นขี่นี่ขี่อย่างเดียว
เฮ้ยนี่มีอ่าเรือเป็ด เขาบอกว่าถ้าใครโสด ส่วนใหญ่นะเขาชอบปั่นเรือเป็ดคนเดียว
หง
เรือเป็ดเนี่ยเขาเรียกเรือเป็ด
มันหง
อ่าที่มึงสบายใจอ่ะนี่ก็เป็นลานเด็กเล่น
นะครับ ซึ่งการแสดงขบวนพาเหรดท่านก็จะสามารถรับชมกัน
โหแล้วมันอยู่ข้างบนเนี่ย
ลิมเมอร์ขาวดำ ไม่มันคือเป็ด
และนี่คือสถานที่ถ่ายทำกิจกรรม กระสือกระหัง
สรุปง่ายๆนะครับมันคือม้า
ไม่แน่ว่า
จริงอะไรนะม้าหมุนจบ
ไม่แน่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เหมือนเป็นดาราของเราให้เราถ่ายไง
หงดำห้ามผัว
เฮ้ยนั้นตัวเอ้ยนี่มันที่ตัวเรื่องไอ้นานหรือเปล่ามาดากัสการ์
โอ้โหชัดเลย
มาดากัสการ์ใช่ป่ะเฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยเพื่อน ขอลายเซ็นหน่อยดิ
ตา
อ่าไม่มันไม่สนใจ
หงหงดำห้ามผวน
ปกติ
หงดำห้ามผวนด้วยอือหือทำไมช้างเป็นคนอย่างนี้ไม่เข้าใจ
กลาง
<laughs> โดดมาได้ก็ว่า
มันตื่นโหลีลา เป็นแม่อย่างนะ รู้สึกว่าเหนียวทุกอย่าง น่ารักจังเลย โอ้ หนูกินในอย่างเป็นอาหารโลก ไอ้อย่างนะ
กินกล้วย
เต็กมั้งครับ
กินสเต็ก
ไปมั้งครับ
กินสเต็ก
ครับ
เอาเอาเอาที่พี่สบายใจนะ เนี่ยที่เรากินข้าวมาอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
อิมพาล่า เอาปักเอาปะเด้อ
เนี่ยกงอัลปาก้าอยู่ตรงเนี้ย อ่าอันนี้เป็นกรงกอริลลาใช่ปะ
ชิมแปนซี
ชิวใช่ไหม
ชิม
กอริลลากอริลลา
กอริลลามันใหญ่กว่านี้
กอริลลาดูป้ายดิ แฮกสตาดูนี่คือชิมแปนซีนะครับไม่ใช่กอริลลาอย่างที่ผมว่าตะกี้พูดผิด อ่าแล้วครับวันนี้เราก็จบ การถ่าย อะไรก็ไม่รู้นะ
พืชเลยนะ
การถ่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้มันเป็น
อย่าลืมนะใครอยากจะไลค์ก็ไลค์แล้วแต่ อ๋อจะดูงูอีกรอบไหมป่ะได้ได้ได้อยู่เนี่ยอยู่ในไง
อย่างเก่า
งูหลามทองไง
มึง
งูหลามทอง เฮ้ยเราจะมาเที่ยวกันอีกรอบเลยใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันชื่องูหลามทองแล้วทำไมมันต้องตัวสีขาวด้วยอ่ะ
ยังไม่ปรับตัวไงยังไม่ปรับตัวเข้าใจไหม
เราต้องเอาไปย้อมสีก่อนใช่ไหมมันถึงจะเป็นสีทอง
ยังไม่โต
อ๋อ
อยู่ที่เดิมตลอด
ทำดูดิในที่สุดที่เขาแบบให้กูมาทำนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเออไม่ได้ทำอ่ะ ถ่ายเล่นไปเรื่อยหมด
งูหลาม
นี่ถ้าดูให้สะใจมึงต้องมาดูตรงนี้เลยเว้ยเนี่ย
หัวมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย เห็นไหม
หัวมันอยู่ไหน
มันขดเหมือนก้อนอะไรสักอย่าง แปลกๆบรรยากาศ เราจะขึ้นไปบนที่พักกัน โอ้โหดูเอาไป โอ้ยอย่าลื่น เรียนสัตววิทยา มุกนี่คิดได้ยังไงนะ เฮ้ยลืมจัดตารางสอบรอบเย็น กลับไปจัดทันไหม
ไม่ทันแล้วหกโมงแล้วเนี่ย
ถามอะไรแปลกๆทำไมกลับมาที่เดิมไง เฮ้ยมองดูอะไรกันอะ
เสียงมึงจะชัดเลย
มองดูอะไรเฮ้ยเรามาขึ้นไปข้างบนนั้นได้ยังไง ถามแปลก นี้เราก็จบไปกับนกยูงที่อยู่บนหลังคาห้องน้ำนะ ไม่รู้เพื่ออะไร
เดี๋ยวคืนนี้เล่นไพ่อีแก่ดีกว่า
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะเล่นไพ่
เล่นไพ่บอกเล่นไพ่ไม่ได้เล่นพนัน
มีสายตูดมีสายตูดมียั่ว
จงรำแพน
อ่ะที่มึงสบายใจอ่ะคุณถ่ายข้างบนนู้น
ร้อนชิบหาย
โอเควันนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับมีแค่นี้แหละเดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวเอาไปดูดเสียงทิ้งให้หมด อีกทีนึงนะถ้าจะตัดต่อเป็น เอ็ม วี เพลงนะครับ ก็ถ่ายกันเล่นๆสนุกกันไปเอาแต่ภาพ
สายชาร์จดีกว่า
มันเป็นรายการสดอะ เอาแต่ภาพ
เราสายชาร์จแบตดีกว่า
ฉันจะบอกอะไรอย่างคือแบบว่าถ้าใครทนดูรายการนี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบยี่สิบกว่านาทีนะ เนื้อหาสาระมันคืออะไรรู้ไหม
สัตว์
คือแม่งไม่มีเหี้ย จริงๆอ่ะจะเอาวิดีโอนี้คิดว่าจะดูดเสียงออกไงแล้วก็แบบเอาไปตัดต่อ ตัดต่อหมดใหม่หมดเลย แล้วเอาพวกเนี้ยไปแทรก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 
นับถอยหลัง สี่ ชั่วโมงกับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้
อ่าเพื่อนติดบอลครับ เออเนี่ยอยากให้ ดูอย่างหนึ่งมันคือแมงเข้าตอกใช่ป่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยก่อนกลับบ้านต้องดูแมงนี้ใช่ป่ะมันอ้ากระโดด เฮ้ยใจหาย โอเคเอาวันนี้เราก็มาจบกับไอ้แมงหารากนี่ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทนดูมาจนจบ